Honda City นะครับ 2014 ของพี่ปอนนะครับ อันนี้ต้องบอกไม่ได้ตั้งใจถ่ายคลิปเนาะเพราะว่า เอาตู้แอร์ออกมาตรวจเช็คนะครับ ว่าตู้แอร์สภาพเป็นยังไง แต่สุดท้ายก็ตู้แอร์มีปัญหานะครับ ก็ต้องทำการเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่นะครับ อันนี้ PJ รถยนต์นะครับ เขียนวันที่วันดีอยู่ด้านบนช่างเจก็ลืมถ่ายนะ เพราะวันนี้ไม่ได้ตั้งใจถ่ายคลิปแหละนะ วันที่ 28 นะครับ เดือน 1 ปี 69 นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนตู้แอร์นะครับของพี่ปอน อันนี้เป็นสภาพตู้นะครับที่ทางพี่ปอนไปล้างนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานเปิดแอร์ปุ๊บไอ้ผงขาวๆเนี่ยมันก็จะปลิวออกมานะครับ ปลิวเข้าหน้าเข้าตา แล้วก็มันมักจะไปโดนฮีตเตอร์ด้วยนะครับ ก็ต้อง ดูระยะยาวอีกทีหนึ่งว่าฮีตเตอร์นั้นได้รับผลกระทบไหม เลี่ยงล้างนะครับ เลี่ยงการล้างตู้แบบใช้เครื่องถอด ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ คือ บางทีช่างล้างแล้วใจร้อนนะครับ ใจร้อนล้างไม่หมดเนี่ย คือลงน้ำยาขาวโชะแล้วเงี้ย แต่ว่าไอ้ตัวน้ำยาที่ล้างอ่ะมันยังล้างออกไม่หมด แล้วก็ เลิกฉีดน้ำแล้วก็ส่งงาน มันก็เลยตกค้างนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าช่างเจไปโจมตีว่าเอ้ยล้างตู้ไม่ดีไม่ใช่นะ เราต้องบอกก่อนว่าส่วนใหญ่แล้วจะเจอคือช่างรีบล้างไงใจร้อนรีบล้าง มันก็เลยตกค้างเท่านั้นเอง ทางเดียวก็ต้องเลี่ยงนะครับ หรือไม่ก็ต้องหาช่างที่เขาแบบชำนาญใจเย็นอะไรอย่างเงี้ย ล้างเรื่อยๆชิวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะลดโอกาสการตกค้างได้ แต่ถ้าแบบอย่างเงี้ยคือบอกได้เลยว่ารีบล้างนะครับ หลังจากประกอบตู้เสร็จแล้วนะมา flushing นะครับก็ flushing เสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะมันเป็น งาน เรียกว่าเร่งรีบนะครับ เพราะว่าเราต้องเช็คดูก่อนว่าตู้นั้นมีปัญหาไหมก็ flushing ออกมาแล้วก็จะเห็นชัดเจนเนาะว่าน้ำมันคอม แดงแป๊ดนะครับ อันนี้คือหมดสภาพนะครับ หมดสภาพแล้ว ตอนนี้ก็เติมน้ำยานะครับ เติมน้ำยาเข้าสู่ระบบนะครับ ไปประมาณ 400 ถึง 460 กรัมนะครับ ช่างเจเติม 100% นะครับ มา ตัดแล้วนะครับ ตัดต่อเรียบร้อยนะครับ อันนี้ต่อละ มาดูค่าการทำงานนะครับ low pressure ก็เหมือนทุกคันก็คือประมาณ 28 นะครับ 28 ถึง 29 psi นะครับ high นะครับ ก็ต่ำๆอยู่ราวๆ 160 นะครับ ประมาณ 160 psi ไม่มีอาการเครื่องสั่นนะครับคอมแอร์ต่อไม่ได้สั่นเป็นเจ้าเข้า ท่อนะครับก็ตาม step งานนะครับ ก็คือต้องเย็นมีไอน้ำนะครับ อุณหภูมิลมส่งนะครับ ก็อยู่ในสเกลมาตรฐานนะครับ 5-8 องศานะครับ ลมส่งต้องได้อยู่ rate เท่านี้นะครับ เพราะว่าถ้าลมส่งสูงกว่านี้นะครับ การแลกเปลี่ยนอุณหภูมิมันจะช้านะครับ ในเวลาเราเปิด auto เนาะเพราะว่าเปิดโหมด auto เนี่ยมันจะ run 100% นะครับ ก็คือจะเปิดให้เป็นลมเย็นสุดก่อน แล้วจากนั้นจะเอาลมร้อนมาผสม ก็เรียบร้อยกันไปนะครับ อันนี้ก็รับประกันตัวตู้แอร์นะครับ2 ปีนะครับ งานประกอบรับประกัน1 ปีนะฮะ test แบบ 100% นะครับ ดูเลยว่า test แบบ 100% นะครับ เรียบร้อยกันไปนะครับ โอเคครับผมลูกค้าอยู่ดูรออยู่แล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรมาก แต่ว่าถ่ายไว้ให้เป็น ข้อมูลนะครับว่าพยายามอย่าเอา Honda ไปล้างตู้แบบไม่ถอดนะครับ โอกาสตกค้างสูง ไม่ใช่ว่าล้างไม่ดีนะ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะ แต่โอกาสตกค้างนั้นสูงนะครับ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ เปลี่ยนกรองบ่อยๆเป็นพอนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวก่อนจะปลดหัว copper นะครับ ให้ดูก่อนนะว่าน้ำมันคอมนั้นใสนะครับ มันจะเขียวๆนะครับ อมเขียวเพราะว่าช่างเจใส่ตัวน้ำมัน UV นะครับ เดี๋ยวจะปล่อยจากด้าน high สู่ด้าน low นะครับเห็นไหม น้ำมันคอมไม่ได้ดำนะ ใสๆกันไปนะครับ เห็นไหม โอเคนะครับ อันนี้เปลี่ยนตู้แอร์นะครับรถรุ่นใหม่ๆนะครับต้องไล่น้ำมันด้วยนะ ไม่งั้นคำนวณน้ำมันลำบากนะครับ